สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ อันนี้อาจารย์มาเก็บดอกบัวนะคะสระนี้เป็นสระที่อาจารย์เคยมาเก็บดอกบัวตั้งแต่สมัยเด็กน้อยนะคะ แล้วก็เนี่ยดอกไม้เนี่ย นะให้กับท่านผู้ชมเลยนะคะ สวยมากไหมเห็นไหมเป็นดอกไม้ที่สวยสดงดงามมากเลยนะคะ อาจารย์ชอบดอกบัวมากเลยค่ะท่านผู้ชม ชอบดอกบัวจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นดอกไม้ที่อาจารย์ชอบถือว่าเขาขาวเขาบริสุทธิ์เขาสวยงามนะคะท่านผู้ชมคะ เห็นไหมความงดงามความสวยงามนะคะ มีเนาะท่ามกลางอาจารย์อยู่ท่ามกลางดอกบัวนะคะท่านผู้ชม ว้าวสวยจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้ดอกไม้ในตำนานเนาะ ดอกไม้ในตำนานนะคะ เดี๋ยวเรา อ่า ดูทางโน้นนะคะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่อยู่กลางสระบัวค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยตายแล้ว ฉัน happy happy มากเลย ได้ดอกบัวไปบูชาพระแล้วค่ะท่านผู้ชม